สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มาดูรุ่นเนี่ย SANY น่าจะตัวแรกเลยบ้างครับดิ รุ่นเก่าแล้วครับพี่น้อง SANY ตัวนี้ ดูแต่ควันครับควันคลุ้งเลยครับ ควันดำเลย โอ้รุ่นในตำนานเลยเนี่ยรุ่นนี้ ก็ไม่รู้ว่าเครื่องกี่แรงครับ ตัวนี้ บุงกีก็รู้สึกว่าหลวมแล้วครับ โอ้ ตอนออกแรงนี่ควันออกเลยครับพี่น้อง รุ่นแรกเลย โอ้ ถอยปุ๊บควันนี่ <laughs> รถในตำนานเลยครับรุ่นนี้ SANY ตัวแรกเลย โอ้ บุงกีก็หลวมครับหลวมแล้ว โอ้ดูจากครับกระจกครับกระจกแตกมาแล้วครับรุ่นนี้น่าจะ นานแล้วครับ โอ้ โอ้ <laughs> ควันดำเลยพี่น้อง ก็มาปรับครับปรับพื้นที่ครับ โอ้ คือตามกาลเวลาครับ รถก็เก่าแล้วก็แรงจะไม่ค่อยมีครับ เหมือนคนนะครับตามกาลเวลาครับ <laughs> เสียงบุ้งกีนี่ลั่นเลยครับลั่นทุ่งเลยครับ เสียงบุ้งกีดังกว่าเครื่องอีกครับ <laughs> ควัน โอ้โห เครื่องกี่แรงผมก็ไม่ทราบนะรุ่นนี้ผมไม่เคย ได้ถ่ายเลยครับรุ่นเก่าแบบนี้ครับ โอ้ ควันครับควันจะออกช่วงที่ออกแรงหนักครับ ช่วงถอยครับช่วงตักอย่างเงี้ยครับควันดำก็จะไหลออกมา สติกเกอร์ด้านหลังก็ลอกหมดแล้วครับ โอ้ รุ่นในตำนานครับพี่น้อง โอ้หลวมมากเลยครับ ก็ปรับพื้นที่ครับปรับพื้นที่ให้เรียบครับผม โยกแรงมากครับหลวม หลวมมากเลย อู้ควัน <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับ อู้ ตอนถอยนี่ควันออกเลยครับ ช่วงถอยอ่ะ เดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ยครับ ควันออกเยอะมากครับพี่น้องควันในวูดำ รุ่นเก่าแล้วครับพี่น้อง ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ